สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเรามาที่จังหวัดอ่างทองมานำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวนั่นก็คือ
วัดขุนอินทประมูล
วัดขุนอินทประมูล
ปั้นของท่านขุนอินทประมูล เล่ากันว่าท่านขุนอินทประมูล เป็นนายอากร ซึ่งยักยอกเงินหลวงมาสร้างต่อเติมพระ จึงทำให้ถูกเฆี่ยนจนตาย วัดนี้จึงได้ชื่อว่าวัดขุนอินทประมูล ตาลและตาลรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงไม่บอกความจริงไปล่ะ
อืม อ๋อเพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยท่านขุนอินทร์มีความเชื่อว่า ถ้าตนบอกแหล่งที่มาของเงินแล้วตนจะไม่ได้กุศลตามต้องการ เขาจึงถูกเฆี่ยนโดยการมัดมือติดกับเท้าแล้วก็นอนคว่ำและเฆี่ยนจนตาย เมื่อกี้เณรกระซิบกับผมบอกว่ามีโครงกระดูกของท่านอยู่ข้างหลังด้วย อยากดูใช่ไหมครับ แต่ก่อนจะไปดูเรามาไหว้ท่านขุนกันก่อนเลยครับ นะครับ
Bathtub, then I go to sex clubs, watching freaky people getting it on. It doesn't make me nervous, if anything, I'm restless. Yeah, I've been around and I've seen it all. I get home, I got the munchies, binge on all my Twinkies, throw up in the tub, then I go to sleep. And I drank up all my money, they
อย่าลืมนะครับ
ไหว้เสร็จแล้วนะครับ
ที่จะ
ตามมาเลยครับ
ของที่ชายวรตั้งจิตอธิษฐาน
all the time to keep you off my mind. Ooh, Ooh, high all the time to keep you on my
อ่ะถึงแล้วครับ โครงกระดูกของท่านขุนอินทประมูลเรามาดูใกล้ๆกันครับ
อันนี้คือเครื่องราชใช่ไหม
นี่นะครับ นี่นะครับท่านขุนอินทประมูลโดนทำแบบนี้ครับ แล้วเขาดึงถูกเฆี่ยนจนเขาตายครับ นี่โครงกระดูกของท่านขุนอินทประมูลครับ
เป็นผ้าสำคัญในพระพุทธศาสนานะครับ
เฮ้ย อ่านประวัติพระขุนอินทร์ให้เราฟังบ้างดิ
ได้สิ
แม้แต่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราก็ต้องใช้ผ้าไตรจีวร
วัดนี้มีความสำคัญมากในสมัยกรุงศรีอยุธยา มีพระพุทธไสยาสน์ก่ออิฐถือปูนขนาด
พระ
เออ
ใหญ่
ภิกษุสามเณรนุ่งห่มผ้าไตร
กว้างห้าสิบเมตร
โอ้
จีวรเพื่อป้องกัน
สูงสิบเอ็ดเมตร
อ๋อ
อากาศร้อนอากาศหนาว
ใช่ แล้วก็ หันหน้าพระพักตร์ไปทางทิศเหนือ
ป้องกันสัตว์ร้ายแมลง
ชาวบ้านแถวนี้เรียกพระองค์นี้ว่า
ต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นท่านจึงได้
พระศรีเมืองทอง
อ๋อ
อานิสงส์ดังที่กราบเรียน
รู้จักเหรอ
รู้จักสิ
มานะครับ
แล้วก็
สำหรับ
เดิมพระพุทธไสยาสน์ประดิษฐานอยู่ในวิหาร
พี่น้องประชาชนท่านใดมีความประสงค์จะร่วมเป็นเจ้าภาพทำบุญซื้อที่ดินถวายวัดสร้างกำแพงแก้ววัดอินทประมูลนะครับ
ต่อมาวิหารได้ผุพัง แล้วก็หลังคาไม่มี จึงทำให้พระองค์นี้เหมือนประดิษฐานอยู่ใน
ครับก็เรียนเชิญได้ที่กองใน
อยู่บนโคกอ่ะ
เออ
การนะครับสำหรับที่ดินหนึ่งตารางเมตรหนึ่งร้อยบาทหนึ่งตารางวา
ก็ชาวบ้านแถวนี้ก็จึงเรียกพระองค์นี้ว่า โคกพระนอน
อ๋อ
สี่ร้อยบาทนะครับ
ในสมัยเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่ง
หรือว่าท่านจะทำบุญตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาก็ได้นะครับ
วัดแห่งนี้ถูกไฟไหม้และกลายเป็นวัดร้าง มาประมาณหนึ่งร้อยปีแล้วก็ในสมัยพระเจ้าอยู่หัวพระบรมโกศ
โดยเฉพาะแผนกที่ดินเราวางซองไว้ที่หน้าเคาน์เตอร์มีปากกามีแก้วน้ำนะครับ
ได้ปฏิสังขรณ์ ขึ้นมาเป็นวัดอีกครั้ง เลยได้ชื่อว่าเป็นวัดอะไรนะ
วางไว้ท่านหยิบซองขึ้นมาเขียนชื่อนามสกุล
วัดพระนอนขุนอินทประมูลไง
เออ
ของท่านที่หน้าซองนำปัจจัยใส่ซอง
เฮ้ยเราไปไหว้พระกันดีกว่าโอเคปะ
ไป
ส่งให้เจ้าหน้าที่
ไปดิ
ไปเพื่อน
ของเรานะครับ
ใช่
พระเนื้อศิลาสา
ก็ต้องเอาดอก
เทียนอยู่ตรงนู้น
Need someone to numb the pain. Ooh, staying in my play pretend where the fun ain't got no end. Ooh, oh, can't go home alone again. Need someone to numb the pain.
ที่เรากำลังจะไปไหว้พระนะคะตามมาเลยไปเพื่อน
ไป
นี่พระอยู่ตรงนู้นเพื่อน
You on my mind. Ooh, ooh, high all.
นะครับประจำหมู่บ้านบางพระ
นี่มาเว้ยประวัติ
มีพระสมบูรณ์นะครับ
เขาสร้างวัดนี้ตอนสมัยกรุงศรีอยุธยาใช่ปะล่ะ
ได้ รับเมตตา
ใช่
มานะครับ
อืม
และไอ้ที่เขาตั้งตั้งอยู่เนี่ยเขาเรียกอะไรวะ
เพราะฉะนั้นวิหารของเขาเป็นพระโบสถ์พระเก่านะครับ
เขาที่ตั้งอยู่ดูนะคะที่ตั้ง
เออ
สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับก็เรียนเชิญครับ
อยู่ก็คือ ที่ตั้งอยู่ก็คือ เสาของวิหาร
กราบนมัสการ
ที่สร้างมาแต่ว่าตอนนั้นที่สร้างก็คือฟ้าได้ผ่าแล้วทำให้
ครับมาเที่ยววัดอินทประมูลแล้ว
อ๋อ
วิหารนั้นพัง
จะพา น้องพาคนใน
ใช่ใช่
ใช่ตอนนี้ก็
ครอบครัวมาไหว้พระ
จะเป็นองค์พระนอนที่
อืม
เพื่อขอบารมี
อยู่กลางแจ้งนะคะเพราะว่าวิหารเก่านั้นได้พังไปแล้ว
ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อพระนอนหลวงพ่อขาวพระพุทธ
อ๋อ
ก็จะเห็น
มหามงคลสิริมหา
เหลืออยู่เสา
โนช่วยปกป้องคุ้มครองครอบครัวของเรานะครับ
อยู่ตรงองค์พระเหลืออยู่แค่นี้
แต่หลังคาไม่มีแล้ว
ให้มีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองตลอดไปนะ
อืม พระพักตร์นี่ก็คือว่า
ยิ้ม
ครับ
พระพักตร์หันจะหันไปทางทิศเหนือนะคะแล้วก็พระเศียรจะหันไปทางทิศตะวันออก
เพราะฉะนั้นมีคำพูดของกล่าวว่าผู้มีปากว่าไหว้พระนอนขุนต่างๆนมัสการสมเด็จ
ไอ้สังเกตเห็นป้าว่ารอบๆเนี้ยแบบ องค์พระท่านแบบดูสวยแล้วแบบ
ต้นไม้ เออดูร่มรื่นเนาะ
ท่านดูอืมท่านดูมีเมตตา
ใช่
ครับ
ทำไมอะทำไมมันถึงแบบดูร่มรื่นอะบรรยากาศแถวเนี้ย
ดูนี่ต้นไม้เต็มเลยร่มรื่นเหมาะแก่การนมัสการ
ต้นใหญ่ด้วย
ใช่ แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะไปไหว้พระกัน
นะครับ
โอเค ตามมาเลย
All the time to keep you off my mind. Ooh, ooh, high all the time to keep you off my mind. Ooh, ooh, spend my days locked in a haze, trying to forget you, babe. I fall back down. Gotta stay high all my life to forget I'm missing you. Ooh, ooh. Pick up daddies at the playground. How I spend my daytime, losing up the frown, make them feel alive. I'll make it fast and greasy. I'm numb and way too easy. You're gone and I gotta stay high all the time to keep you off my mind. Ooh.
เอ้ยนี่ สวยดีอ่ะ เอ้ย แต่ว่าที่ขาดไม่ได้เลย เราต้องไปแปะทองที่
ที่ไหน
พระบาทไง ขององค์พระ
นี่ใช่ไหม
ใช่แล้ว เราแปะทอง
อืม
นี่
เดี๋ยวเราด้วยดิ
ไม่รออ่ะมันมีสองอัน
เนี่ยวันหลังเราต้องชวนเพื่อนๆมาเที่ยวกันเยอะๆนะ
ใช่
ที่นี่โคตรสวยอ่ะ
สวยมากเลย เป็นธรรมชาติมากๆ
อ่า อ่า
มีดนตรี
ครับ
ดนตรีแบบนิวแตงอะ ทำนองนิวแตงไป ลองลองไปดูดนตรีกันไหม
ใช่
รีบแปะนะรีบแปะดิ
แป๊บนึงสิ
เดี๋ยวพวกเราจะพาไป
ใช่ครับ
เดี๋ยวพวกเราจะพาไปชมเขาเรียกว่ามีวงดนตรีไทยอยู่ทางด้านนู้น
ดนตรี อยู่ทางด้านโน้น
เดี๋ยวเราพาไปดู
ครับ
เฮ้ย เรามากันสี่คน หายไปสองคน
ใช่แล้วมันหายไปไหนกันเนี่ย
ใช่ เราต้องไปหาเพื่อนอีกสองคนเพื่อไปชมดนตรี
ใช่ เออ
ดูของกินแล้วก็ดูหลาย ๆ อย่างที่อยู่เหลืออยู่ไปเลย
ไปครับ ทางนี้ นี่ครับเราเจอแล้วครับ
เจอเพื่อนแล้ว
มานู่นแล้วครับ
เพื่อนเราอยู่ตรงนี้ไง เฮ้ยไปไหนมา
ทั้งหล่อทั้งสวยทั้งคู่เลยครับ
ไปไหนมา
ไปนั่งพักร่ม
นั่งอยู่ตรงนู้นน่ะมันร่มมันเย็นดี
อ๋อ
อยาก
เออ
นู่นนะครับนู่นคือโบสถ์
เข้าอยากเข้าโบสถ์อ่ะ อยากเข้าโบสถ์
โบสถ์ที่มี
นี่ เราจะพาเราอยากรู้ว่าเสียงนี้คือเสียงอะไรไปดูกันไหม
เฮ้ยเออเก่งมากเลย
ไป
ฮะ
ตอนที่เราแอบเลยนิวแตงอ่ะ
ไปตื้อสักเพลงไหม แต่เดี๋ยวเราไปตื้อเต็มสักเพลงเลยคือ ตื้อตื้อข้างหน้าเลย
นี่ก็เป็นน้องๆโรงเรียนวัดศรี วัดศรีบัวทองนะคะ มาหารายได้พิเศษในวันเสาร์อาทิตย์ค่ะนิวแตงมาแล้วค่ะ ฮะ
Getting it on. It doesn't make me nervous, if anything, I'm restless. Yeah, I've been around and I've seen it all.
เฮ้ย
โอ้
Oh my God.
โอ้โห
เพื่อนสวยอ่ะ
สวยมากเลยอ่ะ
เฮ้ยอยากเข้าไปดูอ่ะอะไรนะ
สวยจัง
เข้าไปดูกันไหม
โบสถ์ใช่ป่ะ
โบสถ์โบสถ์โบสถ์
เข้าไปดูกัน
เข้าไป
อ๋อที่แบบทำพิธีอะไร
เออเหมือนเหมือนเหมือนโบสถ์วัด
ใช่
ไว้บทพระอะไร
วัดมงคล อะไรเงี้ย
เฮ้ยแต่มันอลังการมากเลยนะ
เออ
ไป
สามชั้นอ่ะ
บ้าเข้าไป
ห้ามอ่ะ
เข้าได้
เฮ้ย
ไปแล้วที่ต้องเป็นถ้าจะถ้าทองจริงๆ
มีแอร์ด้วย
แอร์สามสิบตัว
เยอะมากอะ
All the time
ขึ้นตรงไหน
แต่ว่า วัดนี้มีลิฟต์ด้วยนี่
to keep you off my
จริงเหรอ
โบสถ์โบสถ์นี้มี
mind.
จริงดิ
ลิฟต์นะเว้ย
เออ
เคยออก
ไปขึ้นลิฟต์
เคยออกไอ้น่ะ
ไม่เคยขึ้นลิฟต์เลยขอขึ้นลิฟต์สักทีนึงเถอะ
Trying to forget you, babe, I fall back down. Gotta stay high all my life to forget I'm missing you.
แก้มองปะ
Ooh.
สวยมากสวยมากจริงๆว่ะ
Pick up that.
จ้า หลวงพ่อบอกว่ามีบันไดเลื่อนด้วยอ่ะ
ใช่นู่นนะ
จริงดิ นอกจากลิฟต์จะมีบันไดเลื่อนอีกอะ
ดูดิ คิดว่าใช้แสง
โอ้โห Amazing อ่ะ
ใช่
เราไปขึ้นบันไดเลื่อนกันดีกว่าประหยัดไฟให้วัดเขาหน่อย
You're gone and I gotta stay high all the time to keep you off my mind. Ooh, ooh, high all the time to keep you off my mind. Ooh, ooh, spend my days locked in a haze, trying to forget you, babe. I fall back down.
มาให้ได้จริงๆวัดเนี้ย
Gotta stay high all my life to forget I'm missing you. Ooh, ooh. Staying in my play pretend where the fun ain't got no end.
จะสังเกตเห็นตรงผนังนะคะก็คือเหมือนกำลังบอกเล่าเรื่องราวหรือว่า
เฮ้ยมันเบลอ
พิธีกรรมหลายๆอย่าง
เฮ้ยมันเบลอทุกรูปเลย
เกี่ยวกับ
ไม่ไม่ไม่
วัดขุนอินทร์นี้นะคะ ดูจากรูปนั้นน่าจะเป็นพิธีกรรมอะไรสักอย่างอะ
เอาไปผิดเต็มตัวเลยที่ตัว
คือแบบสวยมากนี่ก็คือองค์พระนอน
ตั้ง ตั้ง
ขุนอินทร์ ที่เราเห็น ในครั้งแรกแล้วนะคะ
อีกรูปรูป
สวยมากคือแบบว่า
อยู่ประมาณไหน
ใช้แบบความสามารถคนต้องแบบคนวาดต้องแบบมีความสามารถมากๆเลยนะคะเพราะว่าแบบ
เก็บรายละเอียดทุกตรงอ่ะดูดิ
ใช่เพราะว่าทุกๆคนที่เขาวาดคือ
ทำช่างภาพเขียน
หน้าตาจะไม่เหมือนการแต่งตัวจะไม่เหมือนกันเลยนะคะ
ดูยศตำรวจสิครับ
คือสวยมาก
เห็นกันเป็นดาวเลยครับ
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ อ่ ข้างบนอันนี้คือการอ๋อนี่ไง ภาพนี้คือกำลัง เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการสร้างโบสถ์หลังนี้นะคะ ที่เราได้ยืนอยู่นะคะ
เฮ้ยเพื่อนกูหล่ออะถ้ามี
คือ สวยงามมาก น่าจริงๆด้านนู้น สวยมากอ่ะจริงๆอ่ะ สุดยอดเลย หน้าตาแต่ละคนนี่แบบ ไม่เหมือนกันเลยอ่ะ
เออสอนครับห้ามจับครับสอน
ไม่สวยอ่ะ
หุ่นขี้ผึ้งของพระเกจิ ชื่อดังของประเทศไทยทั้งหมดค่ะ เหมือนจริงมาก เหมือนเหมือนหลับตาเหมือน เหมือนอะ หลวงพ่อสด
It doesn't make me nervous,
หลวงพ่อสดวัดปากวัดปากวัดปากน้ำศิลาของธรรมกาย
anything I'm restless. Yeah, I've been around and I've seen it all. I get home, I got the munchies, binge on all my Twinkies, throw up in the tub, then I go to sleep. And I drank up all my money, days and kinda lonely. You're gone and I gotta stay high
บอกว่า ในอ่างเนี้ย
all the time
มีปลาคาร์ฟอะ
to keep you off my mind.
มีปลาเป็นแสนตัวเลย
อ๋อที่หลวงพ่อบอกเมื่อกี้เหรอ
ใช่เมื่อกี้อะ เอออยากรู้อยากรู้เว้ยเราต้องให้อาหารด้วย
จะว่าจะมีเยอะขนาดไหน
keep you off my mind.
ไง ลองไงอ่ะ ทำไงวะอะไรเนี่ย อย่าบอกนะมีแค่นี้ ออกมา มีแค่เนี้ย
ฮะ
เอาดี
ปลากันนะคะ อื้อหือ
ๆเชื่อมัน เช่
ดูดิดูดิ ว้าวเป็นแสนอ่ะ สวยมากเลยอ่ะที่จริงน้ำเหลืองกับน้ำเขียวแบบไม่ไม่เห็นโอ้โหสีทองมันเยอะมาก โอ้ยเยอะจริงเว้ยที่จริงคิดว่าไม่มีเลยเนี่ย
Keep you off my mind.
ฮะ
High all the time to keep you off my mind. Ooh, spend
อย่าแย่งกันนะคะคนดี
locking Trying to forget you, babe. I fall back down. Gotta stay high all my life to forget I'm missing you.
ตอนนี้ก็หมดเวลาของพวกเราแล้วนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ
Staying in my place, pretend where the fun ain't got no end.
Can't go home alone again. Need someone to numb the pain. Ooh, staying in my play pretend where the funny all the time to keep you off my mind. Ooh, ooh, high all the time.